มา มา มาเร็ว มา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 มิ
มาเดินมา
มาเดินมาเร็ว
เร็วๆดิ
มามามา มามา
เดิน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  เดินเดินเดิน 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 มามา
ไม่ต้องเต้น
ไม่ต้องเต้นโชว์ไม่ต้องเต้นโชว์มาเร็วเดินมาหาพ่อ
มามานี่นี่ช้อนอยู่ทางนี้
เดินเดินเดิน เดินเดินเดิน มาเร็วมาเร็ว มาอีกมาอีกยังไม่ถึงเลยมามัมก่อน
เดี๋ยวแม่มือนะเอา เร็วถึงแล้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 ว
เอ้าเดี๋ยวเข้าจมูก จังเลย ปล่อยมือพ่อปล่อยมือพ่อมาเดินมาเดินมา เดินเดินเดิน เดินเดินเดิน แน่
มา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 หาแม่แล้วมาหาแม่ มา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 เร็วเร็วโอ้ ลุกขึ้นก่อน
ยืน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  อ่ะยืนขึ้นยืนขึ้น โอ้หมดแรงแล้ว